สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนนะครับผม นะทางช่อง YouTube ผมวันนี้เรามาชมนะเป็นงาน รีวิวของชุดต่อพังพอนนะที่ดักพังพอนพร้อมต่อมีชุดเสียงลำโพงพร้อมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับในหนึ่งเซตจะมีอะไรมั่งนะครับผม ชิ้นแรกก็คือตัวบ่วงเลยนะครับผมก็จะมีให้5หลัก30บ่วงให้ทุกคนนะครับผมสำหรับ1เซตนะครับผมจะให้5หลัก30บ่วงนะครับทุกคน นะฮะ ก็ นะจะมีเป็นงานสายสลิงนะครับทุกคนเป็นงานสายสลิงต่อด้วยสาย PE นะครับผม นะเป็นงานสายสลิงต่อด้วยสาย PE นี่เป็นสายสลิงนะครับแล้วก็ต่อด้วยสาย PE ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับทุกคนไม่ขึ้นสนิมนะครับผม นะไม่ขึ้นสนิมนะฮะสำหรับเซตนี้นะครับผม นะ โอเคพร้อมลังเก็บเลยนะครับทุกคนผมจะให้พร้อมลังเก็บเลย นะครับผม1เซตนะครับผมแล้วก็เราไปดูตัวที่2นะ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวแมมเสียงนะครับทุกคนเป็นแมมเสียงของตัวพังพอนนะครับผมจะใส่เข้าไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม นะ เสียงพังพอนนะครับผมนะเฉพาะเสียงพังพอนนะผมจะใส่เข้าไปนะครับผม สำหรับตัวที่3ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับเป็นตัวขยายเสียงนะครับผมที่ต้องมีนะครับผม3อย่างที่ผมรีวิวไปนะครับผมก็ต้องใช้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีลำโพงหรือมีเสียงอยู่แล้วก็ รับเฉพาะบ่วงได้นะครับผมนะผมแบ่งเหมือนกันนะครับผมใครที่จะเอาเฉพาะบ่วงหรือจะเอาเฉพาะชุดเสียงก็ได้นะครับผม นะ ทั้งหมดนี้มีเก็บเงินปลายทางนะไม่ต้องโอนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการโอนก็เก็บเงินปลายทางได้จัดส่งทุกจังหวัดนะ3วันถึงนะครับผม นะเก็บเงินปลายทางโอเคทุกคนนะครับใครที่สนใจติดต่อมาทางเบอร์ติดต่อผมใต้คลิปนะทุกคนจะมีเบอร์ติดต่อผม นะครับใต้คลิปเลยนะครับผม วันนี้ผมลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ